สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ ตอนนี้จราจรติดขัด คุณปู่เดินไวไม่ไหวไม่ได้ <laughs> คุณปู่ ตอนนี้ขับรถตามตูดคุณปู่มา มื้อนี้เราแล่นกันสองเส้นทางนะคะ ฝั่งติดแคมป์กับฝั่งนู้นนะคะ สะดวกตรงไหนก็ไปตรงนั้นเลย เถ้าแก่บอก ชอบฝั่งไหนเลือกเอา ไปฝั่งแคมป์ก็ขึ้นโนนไปเทตรงนี้ ไปฝั่งนู้นก็ขึ้นโนนแล้วก็ไปเทตรงนั้นเหมือนกัน ตอนนี้จราจรติดขัดเรารอคุณปู่ โอ้โห รถกับคนผู้ใดเกิดก่อนกันนี่ <laughs> จากคนขับรถดำตอนนี้มาเป็นคนขับแทรกเตอร์แล้ว ไอทิศป๋าสมชาย เกือบกับว่าใส่พี่น้อง มันไปบ่ได้ เจ้าก็ได้ เจ้าสิ <laughs> อิ๊วข่อยก็เมื่อยใจแท้เจ้าคือมาจอดหมองทางลงเขา ฮะ คือมาจอดหมองทางลงเขา
แต่ที่มันสิลบไปเฮารถมันเลี้ยวยางมันก็บ่ลบอีก
เออ เอาไกลแล้วไกลแล้วโต๊ะ <laughs> รถคันนี้มันเลี้ยวไม่ได้นะต้องคอยโยก หาลบก็ได้ คุณปู่ อย่ามองขามเด้อพี่น้องคันนี้เดี๋ยวซอยชีวิตทีมงาน ถ้ามือใดรถไถตาย ไปบัดนี้ วิดแล้ว ขันว่าวิดตำเลย ได้ <laughs> บ่มีคนลบให้นะ เจ้าคุณปู่ บรรยากาศหน้างานทีมงานฟ้าบันดาลนะคะ บุญไหว้ซะเหลือเกิน ไผกับพ่อไผ น้องมะนาวหายสงสัยจะไปเข้าอู่ เป็นไงลูกพี่ คนแจกตั๋ว
กว่าสิได้แต่ละใบ
<laughs> ว่าหันว่ามีคนลบเล่าเลยเราโยกจนว่าเมื่อย
ลบแบบใด
ขั้นเหลืองนี่บ่ธรรมดาเด้ขั้นเหลืองนี่ ขั้นเหลืองกับขั้นฟ้านี่ คือเหม็นอับอับอีหยัง
น้ำกระติกน้ำเฮ็ดเหี้ยดิ
คือบ่บอกคือบ่เอาไปตาก เหี่ยแต่เหิง
โอ้
อืม ก้มเนาเลย บรรยากาศที่เทสองฝั่งฝั่งไหนได้เร็วติ ระยะทางส่ำกันบ่
พ่อกัน พ่อกัน
เด้ อันนี้ก็จะเป็นงานประจำปีของหมู่บ้าน ตักบาตรสารว่าซั่นว่าอยู่ติดหม้องเราเฮ็ดงานเลย คือได้เทหม้องนี้
เด็กเรียนลบกันได้ง่าย
ฮะ
ลบกันได้สะดวก
ดินทันได้พอติ ทางเพิ่งพุ่นก็เทได้แม่นบ่
แม่นแล้ว
ไปปะงัดจวด เหลือผู้ใดเหลือแน็กบ่แน็กก็ให้มาเหยียบลูกพี่เหยียบ เหยียบลูกพี่ ฝั่งนั้นก็ไปแล่นฝั่งนั้นน้ำม้อย่ามรถว่าง <laughs> ฝั่งนั้นยกมือรอสองคัน รถดำไม่มี ฝั่งนี้ก็คุณตาแจกตั๋วก็จะช้าๆหน่อยเราก็ต้องทำใจนะคะ เพราะว่าคุณตาบอกว่าไม่เลือกงานไม่ยากจนอยากทำงาน พอเราเป็นคนใจดีเราก็เลยเอามาเฮ็ดงานนำให้มาแจกตั๋ว แต่ก่อนตั้งใจให้มาขับแทรกเตอร์ แต่คนขับแทรกเตอร์บ่ไปนำกัน <laughs> เลยได้มาแจกตั๋ว เว้าแล้วก็อยากหัวแต่ละบาดนี้ ช่วงนี้ก็เอ้ยน้องมะนาวหายไปไสติ รถอนบเป็นหยังอีกบุ ไปเข้าอู่อีกแล้ว
เด้
เออบ่แม่นความร้อนขึ้นอีกบ่ โอเคพี่น้อง บรรยากาศหน้างานเราก็ประมาณนี้แหละ ต้องระมัดระวังแหน่แล่นเส้นนี้ เพราะว่ารถทั้งมอไซค์ทั้งรถกระบะทั้งอะไรนะคะ มาตรงนี้หมดเลย โอ้ นี่บอกผู้ช่วย
อืม
ผู้ซอย ผู้ซอย เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นเฮ็ดจั่งใด
หืม
เพิ่นเฮ็ดอิหยัง
ผู้ใด
เพิ่นคือเพิ่นเฮ็ดมือจั่งซี้
จักแล้ว
โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วุ้นเส้นสายมัน สวัสดีค่ะ
นี่บางนี้เด้นี่นี่นี่